ก็ได้ว่าโอ้สิลองโพสต์ขอความช่วยเหลือเพิ่นบ่น้องก็ได้โพสต์ TikTok ไปว่า ต้องการข้าวสารมาม่าปลากระป๋อง ผมเพิ่งมาทำงานที่ประเทศไทย อยู่กันสิบคนประมาณนี้นะว่า
โอ้
อยากไลฟ์สดขอความช่วยเหลือได้ไหมครับพอดีก็มีในคอมเมนต์ตอบว่าไล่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 เป็นแถวประมาณพันเมนต์พุ่นแหละ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนที่เขาจะมาถึงจุดอ่าขอความช่วยเหลือนี่ณตอนนั้นเขาจะโพสต์ลงไปแบบนั้นนี่ในความรู้สึกนะรู้สึกกังวลบ่ย่านเพิ่นย่านคนเขามาตราหน้าย่านบ่
ตอนนั้นบ่
อ่าโอ้ในในเจตนาในจุดประสงค์ของเราการขอความช่วยเหลือในครั้งนั้นนี่หมายถึงว่าเขาขอความช่วยเหลือจากคนไทยหรือบ่หรือว่าคนลาว
ข้อความจากคนไทยโดยตรงเลย
คือเอ้า
ในโพสต์นั้น
เป็นหยังอ่าน้องเบลลี่จึงบ่เลือกคนลาวแรงงานลาวนำกันเป็นหยังคือเลือกคนไทยโลด
คือแรงงานลาวเรานี่บ่สิว่าแรงงานลาวเราบ่มีน้ำใจก็บ่แม่น
อืม
คือเรารู้ๆกันนั่นแหละเพิ่นก็สิสภาพพอส่ำกันกับเราตอนมาใหม่ๆก็เลยแบบว่าบ่กล้าขอเพิ่นปานใดเนาะ
อ๋อ ก็เลยแบบว่ามุ่งจุดประสงค์ไปที่ขอความเมตตาจากคนไทยเลย
แม่นน้องขอความเมตตาจากค้นไทยเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของประเทศแล้วก็ศึกษาเบิ่งคือน้องเว้าแต่เบื้องต้นนะเพิ่นเป็นคนนิสัยืใจคอจั่งใด
โอ อ ม คือเฮาเฮามีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่า
มีความมั่นใจระดับหนึ่ง
มีโอกาสได้รับความช่วยเหลืออย่างนี้บ่
อือตัวว่าเรื่องมีความมั่นใจว่าเพิ่นใจดีนี่ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรื่องเพิ่นสิช่วยนี่แบบว่าบ่คาดหวังเลยนะ
เฮาก็บ่กล้าคาดหวัง
แม่นบ่กล้าคาดหวังแล้วแต่สิช่วยหรือบ่ช่วยก็บ่ได้ว่าเราลองเบิ่งซื่อๆเราบ่มีทางออกอีหลีเดะให้การช่วยเหลือน้องครั้งนี้น้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อการช่วยเหลือครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือครั้งยิ่งใหญ่แรงเพราะว่าชีวิตน้องมันติดลบแรงอีหลีใดแบบว่ามันทางตันมันไปไสบ่ได้เดะ
อ๋อ อืม ครับ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิให้การช่วยเหลือเนาะแต่สุดท้ายเพิ่นก็ให้ช่วยการช่วยเหลือแบบเกินคาดเลยนะเกินคาดจนเราบ่รับเนาะเรารับส่ำพอดีพองามส่ำกินได้เนาะให้อยากขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยหมดทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเฮ็ดกิจการหยังก็ให้เกิดให้เงยให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเฮ็ดหยังก็ให้เจริญก้าวหน้าบ่ให้ลุบจมเด้อทานให้น้องได้มาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
อืม โอเคครับทุกคนมื้อนี้บ่าวแจ๊บเองอ่าอยากจะมาแบบว่าเว้าถึงน้ำใจคนไทยเนาะที่บ่แม่นเว้าลอยๆนะทุกคนเนาะก็ถือว่ามีหลักฐานเลยกันเนาะมีหลักฐานยืนยันจริงๆหลายครั้งต่อหลายคนที่บ่าวแจ๊บเองเว้าถึงน้ำใจคนไทยเนาะที่มีต่อทั้งคนลาวและก็แรงงานหลายๆคนเนาะที่เพิ่นให้ความช่วยเหลือและก็มื้อนี้บ่าวแจ๊บเองมาพบมาพ้อกับหนึ่งคนที่มีโอกาสได้รับน้ำใจอันงดงามเนาะกะสบายดีน้องชายสบายดี
จ้าสบายดีอ้าย
สบายดีน้อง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 ชายชื่อหยังเกาะ
ชื่อน้องแวรี่
น้องแบรี่เนาะทุกคน
โดย
น้องแบรี่เป็นคนไส
เป็นคนจำปาสัก
เป็นคนจำปาสักเป็นคนอ่า ทางเมืองจำปาสักเนาะคนปากเซ่เนาะคนคนส่วนหลายเขาสิเอิ้นแบบนี้เนาะนะ
แม่น สปป.ลาว
สปลาวเนาะ
อืม
อ่าเรื่องราวของน้องนั่นก็คือค่อนข้างดังอยู่ทางโซเชียลนะทุกคนเนาะ
อืม
แล้วก็มีอ่าครั้งหนึ่งอาจารย์ก็ได้เห็นเนาะว่าอ่าน้องแบรี่เนี่ยอ่าถือคนลาวด้วยกันบูลลี่หรือด่าเนาะเหมือนกับว่ามาเป็นอ่าไปเป็นขี้ข้าไทยหรือเป็นอ่าไป
โดย แม่นประมาณนี้
ไปอีหยังอยู่ไทยสักอย่างนี่แหละเนาะ
เนาะ
คือได้เห็นก็เลยว่าน้องเพิ่นเฮ็ดคลิปยังก็เหมือนน้องจะเหมือนน้ำตาคลอนะที่ได้รับน้ำใจ
อยู่ในบ่
อ่า
ตอนน้องมาเฮ็ดงานใหม่ๆนั่นก็คือน้องติดลบแรงเนาะ
ติดลบ
แม่นมาฮอดมาเจออยู่ใจกลางเมืองเนาะเราก็เลือกบ่ได้ว่าสิไปอยู่บ่อนใดเนาะ
อยู่ อือฮึ
เพราะว่าเรามาใหม่ๆเด้เพิ่นเลือกให้ก็คือเอเจนซีนายหน้าเนาะอันนี้ก็บ่ติเพิ่นของเราบ่รู้เด้เพิ่นเลือกให้ก็แล้วแต่เพิ่นแหละ
อ๋อ โอ้หมายถึงว่าอ่าน้องมะลิมาเฮ็ดงานแม่นบ่
แม่น
คือตามการนำเข้าของระบบ เอ็ม โอ ยู
แม่นแหละ
โอ้แล้วเพิ่นก็คือหางานให้เฮาเพิ่นก็ส่งให้จุดที่เพิ่นหางานมาแล้ว
แม่น แม่นแหละ
แต่ที่เฮามาอยู่ใจกลางเมืองพอดี
แม่น
โอ้ใจกลางเมืองนี่หมายถึงว่ามันมีค่าเช่าค่าครองชีพมันสูงแนวนี้บ่
แม่นแหละค่าเช่ามันสูงบัดนี้ถือเงินมาก็บ่หลายก็เลยติดลบ
อืมมันเจอผลกระทบเลยตรงนั้น
เนาะ แม่นเจอผลกระทบเลย
โอ้แล้วนี่มันมันทางตันบ่
แบบว่าทางตันนะเฮ็ดหยังบ่ได้
แล้วแล้วน้องเฮ็ดจังไดพอพอทางตันได้บัดนี้
ตอนนั้นบ่
อ่า
ทำอิฐน้องก็คิดสั้นหั้นแหละคิดว่าโอ้ยมันสิส่ำนี้บ่ชีวิตสิมาลำบากแท้เดะลำบากมาแต่บ้านแม่นต่ำต้อยน้อยใจ
เฮ้ย ต่ำคอยน้อยใจ อ๋อ
ชีวิตก็ลำบากมาตลอดนั่นนะมาฮอดพี้ก็ลำบากอีกมาเจอโชคร้ายติดลบกับเรื่องค่าห้องค่าเช่า
โอ้ก็คือคือณตอนนั้นเฮาเฮามองประเทศไทยแบบใดณตอนนั้นที่เฮามองประเทศไทยแบบใด
ตอนนั้นบ่
หรือว่ามองโชคชะตาตัวเอง
เบิ่งโชคชะตาตัวเองแหน่บัดนี้ก็เท่าที่ศึกษาเบิ่งเนาะก็คือศึกษาเบิ่งเรื่องของคนไทยเนาะนิสัยใจคออิหยังเท่าที่เบิ่งแล้วก็เป็นคนใจดีมีเมตตาหรือว่าเว้าภาษาการตลาดเราก็ขี้สงสาร
อืม อ๋อ อืม
ประมาณนี้ก็เลยว่าโอ้สิลองโพสต์ขอความช่วยเหลือเพิ่นบ่น้องก็เลยโพสต์ TikTok ไปว่าต้องการข้าวสารมาม่าปลากระป๋องผมเพิ่งมาทำงานที่ประเทศไทยอยู่กันสิบคนประมาณนี้นะว่า
โอ้
อยากไลฟ์สดขอความช่วยเหลือได้ไหมครับพอดีก็มีในคอมเมนต์ตอบว่าไล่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 เป็นแถวประมาณพันเมนต์พุ่นแหละ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนที่เฮาจะมาถึงจุดอ่าขอความช่วยเหลือนี่ณตอนนั้นเฮาจะโพสต์ลงไปแบบนั้นนี่ในความรู้สึกนะรู้สึกกังวลบ่ย่านเพิ่นย่านคนเข้ามาตราหน้าย่านบ่
ตอนนั้นบ่
อ่า
น้องก็บ่ได้ย้านได้ว่าคนสิเบิ่งน้องบ่ดีหยังเพราะว่าการที่เราลองขอความช่วยเหลือเบิ่งสำหรับน้องน้องคิดว่าบ่ผิดดีกว่าเราไปลักเล็กขโมยน้อยกิน
โอ้แต่แต่คือว่าในบ่มีความกังวลได้เลยว่าคนไทยเพิ่นสิว่าเฮ้ยเฮามาเป็นมิจฉาชีพบ่อยู่ๆเป็นมีสองมือสองเท้าทำไมต้องขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้
อืม
บ่บ่ได้คิดแบบนั้นบ่
อันนี้ก็ บ่บ่ได้คิดกังวลเลย
โอ้ในในเจตนาในจุดประสงค์ของเราการขอความช่วยเหลือในครั้งนั้นนี่หมายถึงว่าเราขอความช่วยเหลือจากคนไทยหรือบ่หรือว่าคนลาว
ขอความจากคนไทยโดยตรงเลย
คือเอ้า
ในโพสต์นั้น
เป็นหยังอ่าน้องเบลลี่จึงบ่เลือกคนลาวแรงงานลาวนำกันเป็นหยังคือเลือกคนไทยโลด
คือแรงงานลาวเรานี่บ่สิว่าแรงงานลาวเราบ่มีน้ำใจก็บ่แม่น
อืม
คือเรารู้ๆกันนั่นแหละเพิ่นก็สิสภาพพอส่ำกันกับเราตอนมาใหม่ๆก็เลยแบบว่าบ่กล้าขอเพิ่นปานใดเนาะ
อ๋อ ก็เลยแบบว่ามุ่งจุดประสงค์ไปที่ขอความเมตตาจากคนไทยเลย
แม่นขอความเมตตาจากค้นไทยเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของประเทศแล้วก็ศึกษาเบิ่งคือน้องเว้าแต่เบื้องต้นนะเพิ่นเป็นคนนิสัยืใจคอจั่งใด
โอ อ ม คือเฮาเฮามีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่า
มีความมั่นใจระดับหนึ่ง
มีโอกาสได้รับความช่วยเหลืออย่างนี้บ่
ตัวว่า เรื่องมีความมั่นใจว่าเพิ่นใจดีนี่ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรื่องเพิ่นสิช่วยนี่แบบว่าบ่คาดหวังเลยนะ
เฮาก็บ่กล้าคาดหวัง
แม่นบ่กล้าคาดหวังแล้วแต่สิช่วยหรือบ่ช่วยก็บ่ได้ว่าเราลองเบิ่งซื่อๆเราบ่มีทางออกอีหลีเดะ
อ๋อ อืม โอ้หมายถึงเฮาตันแล้ว
แม่นตันแหละ
มันมันก็ต้องเฮ็ด โอ้ผลปรากฏว่าหลังจากโพสต์ขอความช่วยเหลือไปปุ๊บเนี่ย มีอ่า พี่น้องคนไทยเพิ่นแสดงเจต เจตนาเจตจำนงที่จะอยากช่วยเหลือเฮาทันทีเลยได้ได้ได้แบบนี้เลยบ่
โอ้หลายแรง
อ๋อตอนนั้น
หลายไปกว่านั้น
ณตอนนั้นคือเอาง่ายเนาะ
เจ้า
ตอนนั้นน้องเบลลี่แบบว่า คือมันมันคิดยังบ่ออกแล้วเอาง่ายๆว่าเฮ้ยชีวิตเฮาโชคชะตาเฮาคือตกต่ำแท้คือด้อยแท้
แม่น แม่น
คือน้ำตาคลอเบ้าอยู่แล้ว
โอ้น้ำตาคลอเบ้า
แต่พอได้ พอได้รับคำว่าได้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 นี่ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ผมรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีขึ้นมารู้สึกมีกำลังใจมีไฟอยากอยู่ต่อ
อืม
อยากสู้งานต่อ
คือจากหมดหวังเอาง่ายๆจากมันดิ่งลงไปเนี่ยหมดหวังแล้วสิ้นหวังแล้ว
แม่นหมดหวัง
แต่เหมือนกับอ่าคนไทยเพิ่นนี่จุดประกายความหวังของเขาขึ้นมาแบบโหพรังพรูเลยแบบนี้
แม่นแหละ
คือคือณตอนนั้นน่ะเพิ่นบอกได้ได้ได้นี่คิดบ่ว่า เพิ่นสิช่วยเฮาจริงๆแท้
ก็บ่คิดได้
ก็ยังบ่ทันคิดอยู่
ยังบ่คิด
อืมยังอยู่ในกระบวนการที่ว่า หวังแต่ยังบ่กล้าหวังแบบเต็มที่ว่าเฮ้ยเฮาจะได้ความช่วยเหลืออ่าโอ้แล้ว
แบบว่าบ่คาดหวังหั้นนะ
ผล ผลของอ่าการขอเนี่ย ผลปรากฏมันมันตอนใดที่ว่ามันได้ผลจริงๆว่าเพิ่นให้เฮาจริงๆเนี่ยอีกจากมื้อจากวันจากจากขอ
ขอประมาณมื้อหนึ่งนี่แหละ พอดีมื้อมื้ออื่นเช้ามาก็มีของฝากมาเพราะว่าเพิ่นขอที่อยู่เราก็
อ๋อ
เอาที่อยู่ให้ในคอมเมนต์แหน่แล้วก็ทักส่วนตัวแหน่
อ๋อณตอนนั้นน้องเบลลี่อยู่กับเพื่อนกับหมู่คู่บ่หรือว่าเฉพาะตัวเอง
อยู่กับหมู่
นั่นหมายถึงว่าบรรดาหมู่ที่มานำกันนี่ก็อยู่ในชะตากรรมเดียวกันว่าเฮาบ่มี
ก็อยู่ในชะตากรรมเดียวกัน
อืมโอ้แสดงว่า สิบ สิบชีวิตบ่
แม่นสิบชีวิตได้กินนำหมดเลย
สิบชีวิต โอ้โหได้ได้กินอ่า สิ่งที่น้องเบลลี่ขอความช่วยเหลือไป ได้ทานน้ำใจของคนไทยพลังพลูมาให้เฮาเลย
แม่น แม่นได้รับหมดน้องแบ่งปันให้หมด
คือแบ่งปันให้ทุกคนเลย
แม่นทั่วถึงเลย
ทุกคนได้อิ่มปากอิ่มท้อง
แม่นแหละ
และก็ได้มีความหวังนะวันนั้น
แม่นแหละได้มีความหวัง
อู้นี่คือ คือมัน นี่นี่นะครับทุกคนก็คือแบบว่าบ่าวแจ๊บเองก็ยอมรับนะว่าบ่าวแจ๊บเว้าเสมอว่าคนไทยมีน้ำใจเนาะและก็ได้รับเช่นกันเนาะแต่บ่าวแจ๊บเองยอมรับว่ายังบ่ทันเอ่ยขอความช่วยเหลือในในแบบของน้องเบลลี่เพราะว่าด้วยความที่เฮาเฮามาอยู่งานเฮาบ่ได้เคยตกงานบ่ได้เคยอ่านั่นนี่นะเฮาอาจจะบ่เคยเจอแบบว่าน้องเบลลี่ แต่ว่า อ่าในส่วนที่บ่าวแจ๊บได้เนี่ยคือเฮาคนใกล้ชิดกันคนรู้จักกันเนาะแล้วก็อาจจะคนตัวไปก็เล็กน้อยบ่ถึงขั้นว่าต้องมาขอความช่วยเหลือเลยส่งมาแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่าวแจ๊บคิดว่าเฮ้ย มันมันยิ่งกว่าที่บ่าวแจ๊บคิดอีกนะ
อยากให้บ่าวแจ๊บไปเห็นห้องเราจน
บ่
เหลือเชื่อนะ
โอ้คือคือที่สุดแล้วเนาะคนไทยก็ อ่า เป็นเป็นเป็นคนที่ อ่าอย่างที่น้องเบลลี่บอกเนาะขี้สงสาร
โดยภาษาบ้านเรา
บ่แต่ แม่นแต่ขี้สงสารของความขี้สงสารของเพิ่นนี่นะมันอาจจะมีคนจำพวกหนึ่งเด้น้องเบลลี่
แม่นโดย
ที่ เอาความใจดีของคนอื่นเนี่ยกลายเป็นว่าได้ใจเนาะแทนที่ว่าที่จะอ่า หลับสิ่งเหล่านี้แค่พอกินพอใช้
เจ้า
แต่บางคนอาจจะใช้โอกาสแบบนี้
หากินเนาะ
หากินเนาะ
อ่า
จริงๆแล้วเราก็เคยเห็นนะอ่าอ่าเหล่าบรรดาคนขอทานเนาะที่มาใช้พื้นที่พื้นแผ่นดินไทยนี่ใน
อืม
อ่า
การทำมาหากินเอาความขี้สงสารของคนไทยเนี่ย
อ่า
มาเป็นช่องทางทำมาหากินของตัวเอง
ครับ
แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ แต่ว่าคุณถามว่าคนไทยหยุดไห้บ่ มันก็ยังบ่ทั้งหมดนะมีคนหยุดไห้แต่ยังบ่ทั้งหมดอันนี้จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่คนที่อยากจะให้อ่า ทุกคนมันก็มีสติแน่เนาะสมมติในน้องโมลี่นี่แน่นอนแหละมันเห็นเป็นหลักฐานว่าชัดเจนว่าน้องเดือดร้อนอีหลี
อืม
น้องลำบากอีหลี แล้วก็ขอความช่วยเหลือพอการขอความช่วยเหลือในคนไทยหายทันทีเนาะนะ
อืม
แต่เพิ่นทันทีเพิ่นจะด่าว่าเฮ้ยทำไมมึงขอกับคนลาววะทำไมไม่คนลาวทำไมมาประเทศไทยมานี่แล้วยังมาขอกับพวกนี่บ่มีบ่แบบนี้
มีน้องฟันธงเลยว่ามีหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือดี เทิงให้การช่วยเหลือเทิงให้กำลังใจ
แต่บ่แน่อันหนึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นคนบ้านเดียวกันปลอมตัวเป็นไทยก็ได้
ตอนนี้อาจจะมีส่วน
เอาเป็นจริงเพราะหยังเพราะว่าตอนที่น้องอยู่บ้านก็เฮาชื่นชมประเทศไทยอยู่แล้วเขาก็มีความมั่นใจอยู่แล้ว
แม่น โดย
มีความพอใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้น้องเพราะฉะนั้นไอ้บ่อยากให้ตีความหมายว่านั่นคือคนไทยนะอย่าลืมว่าคนลาวก็พิมพ์ภาษาไทยได้คนกัมพูชาก็พิมพ์ได้
โดย โดย
น้องแม้แต่คนพม่ายังพิมพ์ได้เลยภาษาไทยเพราะฉะนั้นแล้วข้อความเฮาบ่สามารถที่จะเอาไปแบบการันตีว่านั่นแบบของคนไทยนะคือแต่สิ่งที่เราได้รับเนี่ย
อ๋อโดย
มันล้นเหลือมันเกิน
ล้นเหลือ
มันเกินคาดมันบอก
แม่น
มันเกินคาดที่เราคาดหวังเพราะหยัง ณตอนนั้นน้องเบลลี่คงคิดว่าเฮ้ยแค่ได้มากินมาประทังชีวิตนี่ก็ดีใจแล้วแม่นบ่
แม่น
อันนี้จนแบบว่าจนอยู่ อยู่ไปเป็นเดือนน่ะ
อยู่เป็นเดือนจนหยุดหับ หยุดหับก็ยังมีฝากมาอีก
อ๋อ เฮ้ยแต่สิ่งหนึ่งนะไอ้ชื่นชมนะน้องน้องประกาศหยุดหับบ่
แม่นน้องประกาศหยุดหับ
โอ้อันนี้ไอ้ชื่นชมนะขอชื่นชมนะคนก็คือแบบว่าอ่า คนเฮาจะต้องบ่เห็นแก่ใด
แม่
บ่เห็นแก่ความว่าใจดีของคนไทยแล้วจะเอามาจะเอาผลประโยชน์อย่างเดียวจะตักตวงอย่างเดียว
น โดย
คือเฮาต้องฮู้จักว่าเฮ้ยเพิ่นช่วยเหลือเฮาพอแล้วเฮาได้แล้วเฮาอิ่มแล้ว เฮา
แม่น
ถือว่าต้องฮู้จักพอเนาะ พอให้เพิ่นได้ไปซอยคนอื่นต่อเด้
แม่นแหละ
พอมันอาจจะมีคนเดือดร้อนอีกนะคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเฮ้ยพอแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฮ็ดก็คือการขอบคุณเนาะ ไอ้เสียว่าน้องบ่ได้ต้องเฮ็ดแน่นอน
แม่นน้องเฮ็ดแล้วน้องลง YouTube ขอบคุณเพิ่นแล้วก็อวยพืรเพิ่นหลายเติบอยู่อยู่ใน
อ ม โอ้
YouTube แรงงานลาวในไทย
โอ้แต่ว่าถือว่าถือว่า อ่า น้ำใจครั้งนี้เนาะน้องเบลลี่นี่ได้รับแบบอย่างแบบว่าเป็นเป็นบุญคุณเนาะเป็นพระคุณที่แบบล้นหลามขนาด
แม่น
ที่ไอ้กระเสือเหลือเกินว่ามันจงตาตึงในใจน้องตลอดไปแน่นอน
น้องพูดคำหนึ่งนะบ่าวแจ๊บ
อ่ะ
เขาบอกว่ามาม่าปลากระป๋องนี่วันหนึ่งก็ต้องหมดแต่ว่าน้ำใจคนไทยนี่กินตลอดชีวิตก็ไม่หมด
อ
ไม่มีวันืแห้ง
ม คือน้ำใจคนไทยมันไม่มีวันเหือดแห้งอยู่แล้ว
นะ
คือบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นในประเทศไทยเฮาสิฮู้นำเฮาสิเห็นน้ำใจของเพิ่นเนาะ
แม่น
ที่ว่าค่อนข้างที่ซอยเหลือกันอย่างแบบว่าโอ้มากมายมหาศาล
แต่ว่าชื่นชมน้องก็คือว่าน้องบอกไม่เอาแล้วนะผมพอแล้วผมพอแค่ประทังชีวิตเดือนนี้ผมเงินเดือนออกแล้ว
อืม แม่น
แต่ว่ายังมีคนส่งมาให้
อ่ะคือน้ำใจเด้
เออยังอยากให้อ่ะผมพอแล้วแต่เขาก็อยากให้เพิ่นก็อยากให้สินะผมบอกโอ้
คือน้ำใจ คือคือคนไทยเพิ่นเพิ่นสัมผัสได้นะว่าเฮานี่เดือดร้อนจริงๆและเฮานี่ก็เป็นคนที่ขอความช่วยเหลือเพราะว่าเฮาเดือดร้อนบ่ได้ว่าเห็นแก่กินเห็นแก่ได้เนาะ
อืม
ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่นะถ้าในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเฮานี่อันนี้คือคุณงามความดีนะอ้ายก็อยากให้น้องบอกต่อหลายๆคนบอกต่อเนาะ ในสิ่งที่น้องไปได้รับเนี่ยบอกต่อบอกต่อไปยังแรงงานลาวเฮา ทุกคนเลยที่เข้ามาในประเทศไทยมาทำมาหากินและให้คนลาวหลายคนได้รับรู้โดยเฉพาะคนลาวที่ยังบ่อ่ายอมลดละอคติที่มีเนาะ
โดย อืม
อืม
ให้ได้เห็นถึงคุณค่าถึงคุณงามความดีถึงน้ำจิตน้ำใจอันงดงามของคนไทยที่มีต่อคนลาวแรงงานลาวเลยก็หลายๆคนที่อ่า ได้รับเนาะ
โดย
อยากให้ผู้คนเหล่านั้น ยอมรับเลยก็เขาเอิ้นหยังเปิดใจเปิดกว้างแน่
แม่นแม่น
เนาะ อย่าได้มีคอมเมนต์หรือว่า ทัศนคติใดลบต่อคนไทยอีกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างน้องเมลี่นี่เป็นจริงๆเลยเพิ่นบ่อยากซอยก็ได้นะ เนาะ
แม่น
มาเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นอยู่แล้วแต่ต้องมาขอความช่วยเหลือเพิ่นอีกบ่อยากให้ก็ได้แต่นี่แหละคนไทยบอกแล้วคนคนไทยคน จิตใจดีงามเนาะคนที่มีจิตใจเอื้ออาทรขนาดมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุดเลยเนาะ
นี่
เป็น
บ่าวแจ๊บ มีแบบคนไทยเชิญไปที่ไหนนะ
ส่วนไปกินข้าวนำให้กำลังใจ
อยู่ไสนะ
อืม
อยู่ประเวศ
ประเวศเนาะ
แม่น
เป็นเป็นเป็นแบบคนมีหน้ามีตาในสังคมเป็นผู้ใหญ่เลยนะไปนั่งคุยไปดูได้ในช่องของ
อืม
อ่าแรงงานลาวในไทยของบ่าวเบลลี่
อืม
นี่แหละก็คือแบบว่าเฮาเฮาบ่ได้จริงๆเฮาบ่ได้เฮ็ดคุณงามความดีหยังเอาตรงๆนะ
อืม
เฮาบ่มีคุณงามความดีหยังให้เพิ่นเลยนะ
อืม
มีเลย
แต่ เฮาขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเนี่ยแค่เฮา บ่อกตัญญู คือบ่บ่ทรบทรยศคนเลี้ยว
โดย
เนาะ บ่ หักหลังบ่ายเบี่ยงเพิ่น
แม่น
ส่ำนี้นะเพิ่นก็ดีใจแล้วนะ
แม่น
รู้จักบุญคุณคนส่ำนี้เพิ่นดีใจเห็นบ่ล่ะ
อืม โดย
คือคือคืออย่างน้องเนี่ยบ่แม่นนะที่เฮ้ยเฮามาสร้างคุณงามความดี บ่ได้แม่นนะเฮาต้องยอมรับในข้อนี้เฮาแต่ว่าเฮาแค่เฮาบ่เฮ็ดความเดือดร้อนให้เพิ่นนี่
แม่นโอ้ แม่นแล้ว
เนาะ เฮาขอบคุณเนาะแม่นบ่ล่ะน้องขอบคุณบ่ในในนั้น
แม่นแล้วขอบคุณเพิ่นเบิดแล้วเด้อยู่ในคลิปในหยังเพราะว่ามันหลายคนเด้เราก็เลยแบบไปรวบรวมแล้วก็ให้กำลังใจ
อืม อ
เพิ่นในหั้นไปขือบคุณเพิ่นในหั้นเนาะ
ม แต่เพิ่นก็เห็นบ่เพิ่นเห็นเฮาก็เฮาแค่ปฏิบัติตัวดีทำตัวดีเพิ่นยังเห็น
อืม
เพิ่นยังมองเห็นนะ อ่ะในท้ายคลิปอยากให้น้องเบลลี่เว้าถึงอ่าน้ำใจคนไทยแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในผ่านทางช่องทางของไอ้แจ๊บเนาะ
โดย สำหรับให้การช่วยเหลือน้องครั้งนี้น้องก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อการช่วยเหลือครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือครั้งยิ่งใหญ่แรงเพราะว่าชีวิตน้องมันติดลบแรงอีหลีใดแบบว่ามันทางตันมันไปไสบ่ได้เดะ
ครับ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิให้การช่วยเหลือเนาะ แต่สุดท้ายเพิ่นก็ให้ช่วยการช่วยเหลือแบบเกินคาดเลยนะเกินคาดจนเราบ่รับเนาะ เรารับส่ำพอดีพองามส่ำกินได้เนาะให้อยากขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยหมดทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเฮ็ดกิจการหยังก็ให้เกิดให้เงยให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเฮ็ดหยังก็
อืม
ให้เจริญก้าวหน้าบ่ให้ลุบจมเด้อ ทานให้น้องได้มาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ เนาะ
เดี๋ยวนะ
ก็
บ่าวเวลี่มีคำหนึ่งเนี่ย เอฟ ซี แนะนำมา ให้ใช้คำว่าขอบคุณ
ครับอันนี้น้องก็ต้องขออภัยนำเนาะ
คำว่าขอบใจอ่าอย่างไรผมคอมเมนต์หลายๆคนอยู่
จ้ะ
คือคือแบบนี้นะ
ให้น้องพูดคำว่าขอบคุณ
คือ
อืม
คือคำว่าขอบ ขอบใจเขาอาจจะใช้ในบ้านเฮาอาจจะเป็นคำที่ว่า
อ่าอ่า
โดย
อ่าสุดแล้วเนาะก็คือ
อ่า
แต่ว่าด้วยด้วยความที่น้องใช้ภาษาไทยภาษาลาวเลยว่าอาจจะ
อ่า
โดย
ใช้คำว่าขอบใจแต่ณที่นี้ก็อยากจะให้น้องเปลี่ยนเปลี่ยนคือหมายถึงว่าเฮามาบ้านมามาประเทศไทยเนาะมาอยู่เมืองไทยแล้วเฮาก็อ่าอาจจะหยิบใช้ภาษาบางคำที่มันที่มันฟังแล้วมันมีหางเสียงมันมันงดงามในภาษาในคำ
โดย โดย
อ่า
ในคำที่ใช้มันแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน
โดย โดย
จริงๆน้องเบลลี่เป็นคนที่น่าฮักอ่อนน้อมถ่อมตนนะเพียงแต่
โดยขอบใจ
การใส่ภาษายังติดในภาษาบ้านเกิดอยู่เนาะตอน
เออยังใส่บ่ถูกบางเทื่อ
แมน ทีนี้เขาก็อยากจะอ่ะก็อยากให้อาน้องว่าขอบคุณนะครับอ่าพี่พี่
โดย
เอฟ ซี ฝั่งไทยทุกคน
อ่าลองพูดดิลองพูด
อืม
อ่ะเลาะเลาะเลย
ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ที่ให้การช่วยเหลือผมในครั้งนี้ ถ้าไม่ได้รับน้ำใจจากพี่น้องชาวไทย ผมคงลำบากมาก ไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่า เพราะว่าผมติดลบมากจริงๆครับ ชีวิตมันทางตันนะ
ครับ
พี่น้องทุกท่านคงจะเข้าใจเนาะชีวิตทางตันเป็นยังไง
แน่นอน
มันก็ต้องคิดลบบ้าง คิดสั้นบ้างนั่นนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นมา
อืม
รู้สึกมีไฟ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาคือ ได้รับกำลังใจแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวไทย ผมขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน
อืม
มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ ให้น้องมาเท่าไหร่ก็ให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอบคุณครับ
อ่าก็คือก็คืออันนี้เป็นเป็นเป็นคำจากใจของของน้องเบลลี่เนาะก็คือบ่าวแจ๊บเองก็ในนามเนาะเป็นเป็นรุ่นอ้ายเนาะก็กราบขอบคุณอ่าพี่น้องฝั่งไทยทุกคนเนาะที่แบบว่าอ่าให้ความช่วยเหลือแก่แรงงานคนหนึ่งเนาะที่อ่าเขาเอิ้นยังถึงทางตันเนาะอาจจะความคิดของน้องแน่นอนแล้วคนเราไม่เคยมาทำงานไม่เคยมาอยู่ในบ้านคนอื่นเนาะแล้วเรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะถ้าบางคนอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจแต่เชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ยพอทางตันแล้วเราอยู่ที่นี่เราจะไปยังไงเราจะเดินต่อยังไงเราคิดไม่ออกแล้วนะแต่ยังทีนะยังมีสติแล้วก็ยังรู้ยังเข้าใจว่าคนไทยนี่มีน้ำใจแค่ไหนอันนี้คืออยากขอบคุณจริงนะทุกคนนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดว่าคนไทยไม่ช่วยเนาะเรายังไม่รู้ดิว่าน้องจะคิดอะไรต่อไปนะแต่ว่านี่แหละครับคนไทยนอกจากจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวยหรูในคำพูดนะคนไทยเน้นการกระทำแบบชัดเจนที่สุด
ใช่
น้ำใจนี่ออกมาเห็นแบบชัดๆเลยทุกคนเนาะก็ถือว่าขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆแล้วก็อ่านับจากนี้เนาะน้องเบลลี่เองก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้อ่าแรงงานในประเทศไทยแบบยาวๆเลย
ครับ
เนาะก็ก็คือเหตุงานแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น้องเฮ็ดงานนะฮะ
ก็ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเพราะว่ามันสตาร์ทติดแล้วทุกอย่างก็น่าจะบ่ได้อาจจะบ่ได้ขอความช่วยเหลือในเรื่องของอ่าของกินของใช้เงินทองนะ
อืม แม่นแล้ว
แต่อาจจะแน่นอนแหละขอความเมตตาต่อไปก็เป็นการขอความเมตตาฝากทุกคนเนาะมาติดตามอ่าน้องเบลลี่ผ่านช่องทางสื่อช่องว่า
อืม โดย การสองทางแรงงานลาวในไทยเป็นภาษาไทยเด้อ
แรงงานลาวในไทยเนาะ
นะ
แรงงานลาวในไทยพิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะเป็นช่องของน้องเบลลี่ในอ่า YouTube เนาะก็คือฝากเป็นกำลังใจเลยก็อยากจะให้แรงงานลาวทุกคนเนาะเบิ่งน้องเบลลี่เป็นแบบอย่างแบบอย่างในที่ก็คือในความมีน้ำใจของของผู้อื่นที่ให้แก่เราให้รู้จักขอบคุณให้รู้จักระลึกนึกถึงบุญคุณไม่ใช่ทรยศเนาะคิดคดต่อประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเห็นต้องปฏิบัติและต้องเข้าใจเนาะทุกคนเนาะการที่เรามาเป็นแรงงานนี่มันบ่แม่นว่าไผสิมาแบ่งปันเฮาได้ง่ายๆเนาะแต่ว่านี่แหละคนไทยเท่านั้นที่เฮ็ดได้เนาะก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้คลิปหน้าเราอาจจะมีสัมภาษณ์กันต่อในเรื่องอื่นเนาะสำหรับมื้อนี้
ครับ แม่น
Storyชีวิต บ่าวแจ๊บรายการแรงงานลาวในไทยของน้องเบลลี่ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม
สบายดี